สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวขนิษฐา มะมิงนะคะ รหัส 406303017 นะคะ สาขาสังคมศึกษาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาวิจารณ์นะคะ เกี่ยวกับงานศิลปะเนาะงานศิลปะที่ดิฉันได้เลือกนะคะ ก็คืองานชิ้นนี้นะคะ งานชิ้นนี้นะคะมีชื่องานว่า ความทรงจำอันตราตรึงนะคะ หรือว่าเป็นที่รู้จักกันในนามของงานที่นาฬิกานะคะจะอ่อนตัวหรือว่าละลายตัวลงนะคะ งานชิ้นนี้นะคะถูกสร้างขึ้นโดย ศิลปินชาวสเปนนะคะที่มีชื่อว่าซัลวาโด วาลีนะคะ ค่ะภาพนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1931 นะคะ โดยใช้เทคนิคนะคะสีน้ำมันนะคะลงไปบนผ้าใบนะคะค่ะแล้วก็ขนาดของภาพนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 24 คูณ 33 เซนติเมตรนะคะ ปัจจุบันนะคะภาพนี้ถูกจัดตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะศิลปะสมัยใหม่ที่กรุงนิวยอร์กค่ะประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ในส่วนของความสวยงามนะคะ ภาพนี้นะคะดิฉันมองว่ามันสวยงามมากนะคะ เนื่องจากนะคะมันมีองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่น ด้านบนของมันนะคะ ก็จะเห็นเป็นแสงสว่างนะคะ มีเหมือนทะเลมหาสมุทรอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเห็นเป็นสีทึบๆ แต่ก็ยังคงให้ความชัดเจนกับในส่วนของนาฬิกาก็คือจะเน้นเกี่ยวกับในส่วนของนาฬิกาก็คือเป็นจุดเด่นของภาพนี้เลยนะคะ ในส่วนของเนื้อหาของภาพนี้นะคะ ซัลวาโดดาลีนะคะได้บอกว่าเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการได้เห็นเนยนะคะ ละลายในที่ร้อนนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เขาก็เลยได้เอาเนยนะคะ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการวาดนาฬิกาชิ้นนี้นะคะ ในส่วนของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของดิฉันจะรู้สึกว่า เป็นภาพที่ สวยงามนะคะ แต่แอบแฝงความลึกลับอยู่นิดนึงนะคะ แต่จะให้ความสำคัญกับนาฬิกานะคะ ก็คือด้านเวลานั่นเองนะคะ เราควรที่จะให้ความสำคัญกับเวลาเป็นอย่างมากนะคะ นี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของนะคะค่ะ จากการที่ดิฉันได้วิพากษ์นะคะ และได้ดูผลงานชิ้นนี้นะคะทำให้ดิฉันได้รู้ว่า เวลานะคะเป็นสิ่งที่มีค่านะคะ เมื่อเราทำมันเสียไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามันกลับคืนมาได้นะคะ ฉะนั้นการที่จะทำอะไรนะคะ ควรที่จะทำมันให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการวิพากษ์เกี่ยวกับชิ้นงานศิลปะนะคะ ที่ดิฉันได้เลือกนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการวิพากษ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ